ถือได้ว่าเป็นงานที่ขนเอาผู้เชี่ยวชาญทางด้านโลจิสติกส์มากกว่า เก้าพัน คนมาเจอกันที่นี่ รวมไปถึงอีก สี่ร้อยสิบห้า บริษัทจาก ยี่สิบห้า ประเทศด้วยนะ ปีนี้มาในธีม Connecting the Logistics Future เชื่อมโยงอนาคตแห่งโลจิสติกส์ค่ะ ในแวดวงอุตสาหกรรมนะคะ หนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจที่สุดนะ คือการบริหารจัดการประสิทธิภาพของการจัดเก็บและขนส่งค่ะ และตอนนี้ซียืนอยู่ในงานที่เขาเคลมว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดด้านแวดวงเทคโนโลยีโลจิสติกใน Southeast Asia นะคะ กับ Tilog Logistics เดี๋ยวซีจะพาไปดูเทคโนโลยีเจ๋งๆ ที่ดูแล้วแบบเปิดโลกทัศน์เลยแหละ ปกติเวลาเราเดินอีเกียนะคะ เราก็จะเห็นว่าแบบหูของเขาเนี่ยชั้นวางของไปถึงสูงมากจะเห็นแบบรถที่มันเหมือน hoist ในการยกจัดเก็บว่าโอ้ฉันจะเอาของตรงนู้นอยู่นู่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ารถก็ไม่มาถึงเราสักทีค่ะ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากคือเขาผนวกรถที่สามารถแบบหยิบของจัดเก็บได้กับหุ่นยนต์เข้าไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เขา showcase อยู่นะคะ ก็คือไม่ต้องมีคนขับใดๆทั้งสิ้น ก็ลด human error ไปได้เลยก็คือตัวเครื่องตัวนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ที่ด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีถาดในการหยิบคือหยิบมาได้ทีละหลายๆถาดนะ ด้านขวาเนี่ยจะเหมือนแขนกลในการเอื้อมเข้าไปหยิบตัวกล่องนะคะ เข้ามาเพื่อให้เอามาให้เรา อ่า นี่ค่ะ มาดูบริษัทจีนกันบ้างนะคะ ว่ารูปแบบการจัดเก็บเขาเขาบอกว่าเขาเอาไป apply กับทาง Lazada ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับระบบ e-commerce นะต้องมีการจัดเก็บแล้วก็หยิบเพื่อมาแพ็กเกจแล้วก็จัดส่งใช่ไหมคะ ตอนนี้มาจากประเทศจีนชื่อว่า Liebherr Robotics นะคะ นี่คือระบบที่เขาบอกว่ามีใช้แล้วอยู่ในประเทศไทยนะ ก็จะเห็นว่าหุ่นยนต์ลักษณะนี้นะคะ ก็จะวิ่งนะเพื่อมา ส่งของหรือเก็บของนะคะ ผ่านช่องทางของ rack แล้วก็ warehouse ตรงนี้ ไม่รู้อะไรนะทุกคน แต่คือดูแล้วอ่ะมันเทิงมาก ๆ เลยเพราะอะไรรู้ปะเพราะจีรู้สึกว่าวัฒนธรรมของการจัดเก็บ warehouse อะแต่ละประเทศอะคิดไม่เหมือนกัน ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาก็คิดแบบต่างเลยนะคะ ในการที่showcase หุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมาว่าเนี่ยหุ่นยนต์อะวิ่งและจัดเก็บอยู่ด้านบนสุดเลย ซึ่งประหยัดพื้นที่สุด ๆ เลยก็คือเอากล่องวางกันเป็น stack แบบนี้นะซึ่งบริษัทนี้น่าสนใจมากนะ เพราะว่าทิศทางการเติบโตกันใน สามถึงห้า ปีเนี่ยโตขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ autonomous ของประเทศจีนนะไม่ว่าจะมีแบบรางในการจัดเก็บสร้าง rack ในการจัดเก็บ สิ่งหนึ่งที่จะเห็นความน่าสนใจก็คือว่าหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะมันวิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยภายใน หนึ่ง นาทีเนี่ยน่าจะยกได้ประมาณ หกร้อย กล่องนะคะแต่ทีเด็ดก็คือว่าถ้าเราสร้าง Rack ติดติดกันแบบนี้แล้วสามารถสร้างตู้กระจกครอบได้แบบนี้ จริง ๆ มันอาจจะอยู่แค่หลังร้านในการทำ retail ของพวกเราก็เป็นไปได้ในการจัดเก็บคือคนไม่ต้องไปหยิบเลยของก็ไม่สูญหาย การทำระเบียนของของเข้าหรือของออกก็อาจจะง่ายยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นวิธีคิดที่น่าสนใจแปลกใหม่ดีนะคะ จริงๆ ภายในอาคารอย่างเช่นพวก retail นะคะ ต้องดูสิ่งนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น High Speed Rolling Shutter Door ค่ะ ในกรณีที่เราต้องการจะปิดร้านหรือว่าหนี terrorist การก่อการร้ายต่างๆ ภัยพิบัติต่างๆนะคะ การปิดร้านมันไม่ใช่เรื่องยากต่อไปแล้วก่อนหน้านี้เราจะรู้สึกว่าแบบโอ้ประตูบานเหล็กม่านม้วนทั้งหลายเนี่ยมันปิดยากปิดเย็นเหลือเกินนะคะ แต่พอมาเห็นแบบว่า ภายใน สาม วินาทีกดปิดปุ๊บ ปิดประตูร้านครบทุกอันเลยนะคะ เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับเพื่อรักษาความปลอดภัยต่างๆ ด้วยแต่ทีเด็ดก็คือว่าด้วยความที่ตัวประตูเนี่ยมันดูมีน้ำหนักเบามาก เพราะว่ามันใช้เป็นผืนผ้าใบทั้งหมดเนี่ยมันเลยทำให้แกนการหมุนขึ้นลงของมันในการจัดเก็บเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วเลยจริงๆค่ะ เฮ้ยทุกคนอันนี้คือเจ๋งมากอะเพราะว่าเราอะจะเห็นพวกบาร์โค้ด คิว อาร์ code แบบนี้ใช่ไหมในการแบบจัดเก็บของในโกดังกล่องเยอะมากๆใช่ไหมคะก็เป็น identity หรือว่าตัวตนของแต่ละกล่องแต่ในกรณีจัดเก็บไปเรื่อยๆค่ะบาร์โค้ดเกิดแบบว่า <laughs> เลือนจ้าทุกคนเกิดอาการขาดคุณรู้หรือเปล่าว่าเครื่องอ่านบาร์โค้ดปัจจุบันนี้มันมี เอ ไอ คุณสามารถสแกนมันได้ถึงแม้ว่าบาร์โค้ดดูแล้วมีความชำรุดบกพร่องหรือไม่ชัดเจนเลือนหายค่ะ
ทุกรุ่นของตัว Handheld ของทางเคสเราครับ จะมีตัว Barcode Reconstruction ครับผมก็คือสามารถที่จะอ่านโค้ดที่อ่านจากมุมเอียงโค้ดที่มีรอยยับรอยย่นรอยขีดข่วนอะไรเงี้ยครับก็คือสามารถอ่านได้เลย สามารถสแกนได้ตั้งแต่ สองจุดห้า เซน แบบนี้จนถึง สิบ เมตรเลย ไม่จำเป็นต้องลงมาจากโฟล์คลิฟต์ก็คือสามารถตักของไปหยิบไปยิงไปด้วยได้
เฮ้ยทุกคนคืออันเนี้ยมันบันเทิงมากเวลาที่เราเห็นสายพานเวลาสายพานซูชิสายพานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเมื่อกี้ซีมายืนเมออยู่หน้าบูธนี้ซึ่งเป็นบูธจีนนะคะที่มาจากเจียงซู province อาจจะออกเสียงผิดผิดพลาดพลาดบ้างในเจียงซู province นะคะบริษัทนี้ชื่อว่าเจียงซูเตอร์เฉิง Intelligent Logistics เขาบอกว่าเขาเพิ่งมาออกงานนี้ครั้งแรกแต่ว่า expertise เขาหรือความเชี่ยวชาญของเขานะคะก็คือว่าเราไม่ได้มองกันที่เรื่องของสายพานการผลิตแต่มองกันที่ roller อยากจะบอกว่าอันนี้ดูเหมือนกับ roller ธรรมดาที่มันสามารถผลักกล่องไปเรื่อยๆใช่ป่ะแต่ถ้าคุณเดินไปหลายๆบูธเนี่ยก็จะมีบูธที่ยังใช้สายพานการผลิตแบบเดิมที่พอกล่องเนี่ยมันมาถึงตรงมุมปั๊บเนี่ยกล่องมันจะมีความเฉแล้วก็ดันดันดันไปซึ่งมันก็จะมีเหลี่ยมมุมที่ทำให้กล่องเนี่ยนะจุดหนึ่งสามารถตกลงพื้นได้อะแต่คุณจะเห็นความ smooth ของตัว roller ตรงนี้ที่ใช้การผสมผสานในรางเดียวกันนี้นะคะมีการยก roller กด roller ลงซึ่ง อันเว้นอันนึกออกว่าอย่างตรงนี้นี่ตรงนี้เห็นปะพอมันมาถึงตรงนี้ปุ๊บ roller ครึ่งหนึ่งมันจะถูกกดลงเพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งผลักตัวกล่องนี้ไปทำให้กล่องเนี่ยไม่ต้องเอียงองศาค่ะคือมันไปแบบนี้แล้วไปทางตรงได้เลยเขาบอกว่าทุกๆอันที่เขาทำเนี่ยเพื่อให้โรงงานผลิตส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิด automation มากขึ้นคือใช้คนให้น้อยที่สุดในกระบวนการแล้วก็ทุกอย่างควบคุมได้แม้กระทั่งองศากล่องที่วิ่งอยู่บนสายพานนะคุณ ตัวนี้เขาให้ชื่อว่า Smart Cabinet นะคะ ก็เป็นตู้สปีชีส์ใหม่นะคะ ที่หน้าตาเหมือนกับตู้ล็อกเกอร์นั่นแหละนะคะ แต่ว่าเหมือนเอาไว้ใช้ในการบริหารจัดการแล้วก็จัดเก็บสินค้าแต่ละ rack แต่ละช่องเนี่ยนะคะ สามารถ input ข้อมูลไปได้ว่าตู้นี้เราจัดเก็บอะไรและสินค้าคงคลังอยู่ที่เท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยพนักงานหรือว่าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่อยากจะมาสแกนเปิดตู้เนี่ยก็จะต้องมาสแกนนิ้วนะคะ หรือว่าใช้ตัว คิว อาร์ code ต่างๆ เพื่อที่จะเข้ามา access ตัวช่องต่างๆ แล้วก็มีการบันทึกเก็บ log เอาไว้ด้วยว่าใครมา access ล่าสุดเอาสินค้าคงคลังตัวไหนไปในการจัดเก็บนั่นเองก็เลยเหมือนกับตู้ที่มีเทคโนโลยีเพิ่มเติมเข้ามาในการลงทะเบียนได้ว่าสินค้ารวมไปถึงการหยิบสินค้าเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และมีสถานะคงคลังของสินค้าเท่าไหร่ค่ะ อาจจะไม่ค่อยอยู่ในวงการโลจิสติกนะคะ เดินมาตื่นเต้นกับรถ หก ล้อที่เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้จริงๆ เปิดตัวไปประมาณ สอง ปีกว่าๆแล้วนะคะ แต่เพิ่งมาเจอในงานนี้ค่ะ เขาบอกว่าในประเทศไทยก็มีการใช้แล้วอย่างแบรนด์ใหญ่ๆ แบบพวก เอส ซี จี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการเอาไปประยุกต์ใช้จริงแล้ว ตัวที่เขาเอามาโชว์นี้นะคะ ก็คือเป็นตัวรถบรรทุกแบบ หก ล้อ ซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ตันนะแล้ววิ่งได้ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลนะคะ ซึ่งมีเวอร์ชันที่เป็นแบบ มีตู้แช่ ซึ่งอุณหภูมิคงที่อยู่ประมาณลบสามได้ด้วยนะคะ หรือแบบไม่เป็นตู้แช่ก็ราคาประมาณสามล้านห้าประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตัวที่ไปไกลถึงน้ำหนัก ห้าสิบ ตันเนี่ยก็คือตัวที่มันเป็นรถบรรทุกเลยแบบขนาดใหญ่สุดเลยเออนี่น่าสนใจมาก ซึ่งมันเป็นแบบสัญชาติไทยอะทุกคน next ค่ะ อันนี้เป็น option เสริมนะคะ คือด้านหลังถ้าเกิดว่าคุณบรรทุกพวกแบบอาหาร อาหารแช่แข็ง ผลไม้ เนื้อสัตว์ต่างๆ อาจจะต้องแบบว่าใส่ option เสริมในการมี cooling unit บูธนี้คือบูธที่ชื่อว่า อาร์ ที เอ็น Logistics เจ้านี้นะคะ มีการขนส่งของนำเข้าส่งออกนะคะ ไปยังประเทศเพื่อนบ้านมากมาย
เราใช้เรื่องของ Transport Management System นะคะในการที่จะ integrate data นะคะระหว่างเรื่องของรถขนส่ง เรื่องของ Report รวมถึงเรื่องของการจับ tracking จี พี เอส นะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถ tracking ข้อมูลของงานขนส่งสามารถ generate ออกมาเป็นข้อมูล Report ได้ค่ะ ตอนนี้ทางบริษัทเราก็เริ่มลงทุนเรื่องของ อี วี Truck นะคะที่เป็นเรื่องของรถขนส่งที่ใช้ไฟฟ้านะคะ
อีกบริษัทหนึ่งนะคะที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของหลาย ๆ อุตสาหกรรมนะคะ ก็คือจะต้องมีคนเขียนซอฟต์แวร์เก่ง ๆ เข้ามาช่วยเพื่อทำให้งานต่างๆ process ต่าง ๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ลดจำนวนเวลาลงค่ะ
Warehouse เราเนี่ยมีความแตกต่างตรงที่เราเอา เอ ไอ เข้ามาต่อยอด เพื่อให้มันเกิดเอ่อ efficiency สูงสุดเรื่องของการจับชิ้นงานเข้าไปในคอนเทนเนอร์ได้เรื่องของ space มากที่สุด แล้วก็เรื่องของการทำ defect predictive ในสายการผลิตนะครับ
อืม
เราสามารถทำได้ถึงในระดับที่ชิ้นงานวิ่งมาแล้วยังไม่เสียนะครับ แต่เราใช้
อืม
เอ ไอ เนี่ย predict ว่ามันมีโอกาสจะเสียนะครับ
อืม
แล้วเราก็ส่งการปรับพารามิเตอร์ต่างๆ กลับไปหา robot อัตโนมัติผ่าน automation นะครับ แล้วก็ลดการสูญเสียของชิ้นงาน
ค่ะ ค่ะ
อาร์ โอ ไอ ก็จะสูงขึ้น
เฮ้ยเก๋ ให้ feel เหมือนแบบฉากอยู่ในเรือดำน้ำอะทุกคน เออโอ้ลงมาอ่ะทุกคนนี่คือ ISO tank นะมันเป็นความรู้ใหม่ของซีเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเราทำอุตสาหกรรมเหมือนแบบเครื่องดื่ม หรือเคมีภัณฑ์ที่มันเป็นของเหลวใด ๆ ทั้งหมดเนี่ยยุคแรกๆเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องเปลืองบรรจุภัณฑ์มากๆใช่ไหมคะเราค่อยใส่เข้าไปในคอนเทนเนอร์ยุคนี้เนี่ยมันจะมีตัว ISO tank ตัวนี้ก็คือว่าสามารถแบบ hygienic มากๆก็คือใส่น้ำเข้าไปเลย แล้วก็ถือว่าเป็นภาชนะ นะที่สามารถเอามา reuse ได้โดยที่เราไม่ต้องใส่บรรจุภัณฑ์เข้าไปอีกที แล้วก็ค่อยใส่เข้าไปในคอนเทนเนอร์นึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัว food grade นะคะที่บรรจุแบบของเหลวทั้งหลายเนี่ยในการส่งออกหรือว่านำเข้ามาได้อะทุกคนแล้ว reuse ได้เออ คือบูธเนี้ยทำให้ซีเข้าใจแวดวงโลจิสติกไทยมากขึ้นในเชิงภาพใหญ่นะว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีวิธีในการคว้าเทคโนโลยีใหม่ๆ innovation ใหม่ๆ ซอฟต์แวร์ใหม่ๆเนี่ยจากต่างประเทศเข้ามาช่วยการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยทางด้านโลจิสติกเนี่ยเท่าทันเทรนด์โลจิสติกระดับโลกได้ยังไงบ้างนะคะ นี่เลยค่ะชื่อสมาพันธ์เขาชื่อง่ายๆเลย เรียกว่าทิฟฟ่าเขาบอกว่าในกลุ่มของเครือข่ายพันธมิตรของทางทิฟฟ่าเนี่ยก็แบ่งออกเป็นหลาย ๆ เรื่องราวด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่สามารถเข้ามา training ตลาดแรงงานทางด้านโลจิสติกในประเทศไทยอ่ะให้ขับเคลื่อนวงการโลจิสติกไปได้นะเขาเนี่ยมีหน้าที่ในการ monitor trend ค่ะเทรนด์ของโลก เพราะว่าเขาก็จะเอาเครือข่ายของเขาในระดับโลกเนี่ยก็คือว่าเราส่งออก shipment กันทั่วโลกไปจนถึงที่ยากๆ อย่างแอฟริกาเนาะมีระบบมีเทคโนโลยีอะไรเนี่ย sourcing มาแล้วมา integrate กับบริษัทโลจิสติกในประเทศไทยนะอาจจะผ่านการ workshop training อะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่เขาสปอตไลท์ไปที่เล่าให้ซีฟังว่า ทิฟฟ่าเนี่ยเหมือนกับเป็น ไอ ที ของวงการโลจิสติกแปลว่าอะไร ไอ ที ก็คือคนที่พยายาม source solution ถูกไหมคะ ใส่ solution เข้าไปนะคะ สิ่งที่กำลังใช้อยู่ก็คือ e-custom ค่ะ ซึ่งทุกๆอย่างทำแบบ paperless หมดเลยนะ ในวันที่เราคุยกันเรื่อง paperless เนี่ย custom หรือการกระบวนการศุลกากรต่างๆ ในการนำสินค้าเข้ามา หรือว่าตู้ขนส่งชั้นไปถึงแอฟริกาตรงจุดไหน มีระบบการติดตามกันชัดเจนผ่านรูปแบบของดิจิทัล ไม่มีการสูญหาย นอกจากนี้เอกสารทุกอย่างสามารถทำสามารถ apply ได้ผ่านระบบทั้งหมดเลย เออ นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากเห็นเนาะ เพราะว่าโลจิสติกทุกอย่างเนี่ยมันเป็นข้าวเป็นของไปหมดเลยนะ แล้วของพวกนี้คือสมบัติพัสถานที่เราอยากจะนำเข้าหรือส่งออกไปให้ถึงปลายทางอย่างปลอดภัยโดยราบรื่นด้วยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ถ้าเราไม่ทำทุกอย่างผ่านดิจิตอลสิว่ามันก็จะมีขีดจำกัดอยู่อีกเยอะที่เรายังต้องใช้ manpower บางที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของต่างประเทศที่จะส่งไปถึงอาจจะเป็นเวลานอนของเราก็ได้ ทุกๆอย่างที่ go for digital ได้เนี่ยเยี่ยมมากค่ะ ซีมาเจอบูธ เอ โอ ที ในงานโลจิสติกนะคะ ซึ่งขนาดซีเองก็ยังมีความเข้าใจว่าการท่าอากาศยานไทยเนี่ยก็ดูแลเฉพาะแบบการขนส่งคน ขนส่งคน ขนส่งของมีเรื่องของ cargo ด้วยแล้วเกี่ยวอะไรกับการทำโลจิสติกคะเนี่ย
คือ เอ โอ ที ของเราเนี่ยครับเราเรามีบริการในเรื่องของดูแลในพื้นที่ที่ให้บริการเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าทางอากาศ
อืม
นะครับซึ่งเราเรียกว่า Free Zone Area
อืม
ที่อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
อ๋อที่สุวรรณภูมิ Free Zone Area คือ
ใช่ครับ Free Zone Area คือเขตปลอดอากรนะครับซึ่งจะให้ให้สิทธิประโยชน์ในด้านของภาษีกับผู้ประกอบการ
ค่ะ
นะครับการขนส่งสินค้าทางอากาศ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีการขนส่งสินค้าทางอากาศแล้วเอามาผ่านทาง
อา
Free Zone เนี่ยจะได้สิทธิ์คือไม่ต้องชำระภาษี
อ
ก่อนที่จะนำสินืค้าออกไปนะครับหรือว่าจะมีสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของสินค้าโดยการที่รับสินค้าจากหลายหลายเส้นทางมาแล้วมาประกอบบรรจุใหม่
ม ค่ะ อืม
แล้วก็ติดฉลากใหม่ labeling ใหม่
อืม
แล้วก็นำส่งออกไปต่างประเทศปลายทางต่อไปได้
อืม
ซึ่งสุวรรณภูมิเราพยายามที่จะเสริมขีดความสามารถการแข่งขันเนี่ยครับในเรื่องของ multimodal transport
อืม
เพื่อขยายการขนส่งสินค้าไม่ว่าจะเป็นแค่โหมดการอากาศและ ตอนนี้จะเชื่อมไปทั้งโหมดทางเรือทางรถบรรทุกมากขึ้น
ค่ะ อืม
โดยสามารถตอบโจทย์ภาครัฐในเรื่องของนโยบายของการเป็น
อืม
regional hub
อาเข้าใจมากขึ้นก็คือว่าอย่างนั้นสิสรุปแบบนี้ได้ไหมคะว่า
อ่า
เอ โอ ที เนี่ยปัจจุบันนี้กำลังแบบ positioning ตัวเองว่าเราจะเหมือนกับเป็น gateway
ใช่มี gateway
ของการขนส่งพักสินค้าแล้วก็สานต่อไปที่ช่องทางอื่นๆด้วย
ครับ
ไม่ได้เพียงแค่ว่าเรามาเป็นทางผ่านอย่างเดียว
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าเราก็เริ่มต้นในการปลายเปิดให้ผู้ให้บริการโลจิสติก warehouse solution ต่างๆมองเห็นเราเป็นแบบ
อ่า
hub กลาง
hub กลางครับเพื่อเชื่อมโยงกับโหมดการขนส่งสินค้าต่างๆ
ใช่ไหมคะในการให้บริการ
มากขึ้น
ค่ะ
ครับผม
สินค้าประเภทไหนคะที่ตอนนี้ประเทศไทยเรามันมีศักยภาพมากๆเลยในการที่มาขนส่ง
หลักๆหลักๆตอนนี้ก็จะเห็นว่าจากการที่เราเผชิญกับเหตุการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับพฤติกรรมผู้บริโภคก็มีการเปลี่ยนแปลง สินค้าที่ตอนนี้ก็ เติบโตมากอย่างที่เห็นได้ชัดก็คืออีคอมเมิร์ซทุกๆแพลตฟอร์มเลย
อืม
ไม่ว่ามีการสั่งของผ่านไม่ว่าจะเป็น
Temu เหรอคะ
Temu Shopee Lazada ต่างๆนะครับเนี่ยซึ่งทำให้ปริมาณการขนส่งสินค้าเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็ว
เยอะขึ้น ดีทุกอย่างเลยนะคะซีคิดว่ามันค่อนข้างครบวงจรสำหรับคนที่อยู่ในแวดวง warehouse กับโลจิสติกมาเดินงานนี้เนี่ยอาจจะได้เห็นแบบพวกเทคโนโลยีใหม่ๆ โซลูชันใหม่ๆบ้างขาดอย่างเดียวค่ะซีรู้สึกว่าบริษัทไทยที่มาเป็น integrator ค่อนข้างน้อยไปนิดนึงรวมไปถึงคนที่ลุกขึ้นมาพัฒนาเทคโนโลยีในสายพานการ warehouse สายพานการทำโลจิสติกทั้งหลายส่วนใหญ่แล้วเป็นโซลูชันที่ integrate มาจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะคะก็อยากจะแนะนำให้นักวิจัยทั้งหลายนะคะหรือว่าคนพัฒนาเทคโนโลยีค่ะหันมาสนใจการทำเทคโนโลยี House Brand แบบนี้กับสำหรับการใช้งานของอุตสาหกรรมใน local มากยิ่งขึ้น แล้วก็มาเปิดตลาดในงานแบบนี้บ้างนะจะได้ทำให้เราประกาศศักยภาพนะประกาศศักดาของประเทศไทยทางด้านการ warehouse management หรือว่า logistics management กันบ้างนะ โอเคค่ะ อย่าลืมถ้าชอบเทคโนโลยีดีๆ อย่าลืมคอมเมนต์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ระวังหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเพจของ C นะคะ ceemeagain เนี่ยนะคะ จะมีช่องทางที่ชัดเจนเลยเป็นเพจทางการที่มี Meta Verify ติ๊กถูกสีฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นเพจที่ปลอมแปลงซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยตรวจจับได้มากถึง สองร้อย เพจที่แอบอ้างเป็นเพจเราก็ระวังตัวกันด้วยอย่าไปหลงเชื่อในการซื้อสินค้ากับเพจที่ไม่ใช่เรานะคะ ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันอย่าลืมไปติดตามกันในช่องทางโซเชียลที่ซีขึ้นให้นี้เป็นช่องทางที่ถูกต้องของเรานะคะ